ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสายซุยทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับตอบคำถามนะครับเนื่องจากมีเพื่อนๆนะครับ <coughs> หลายคนนะครับก็ มีคำถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับราคาบิตคอยน์ที่พุ่งทะยานกลับมายืนที่สองล้าน บาทไทยนะครับประมาณสองล้านบาทไทยต่อบิตคอยน์ได้เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะครับซึ่งก็ คำถามเนี้ยนะต้องบอกก่อนว่าเป็นคำถามที่นะเจอมาตลอดนะครับตั้งแต่ทำเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ก็ มีคำถามแบบเนี้ยเข้ามาตลอดนะครับก็จะขอตอบคำถามนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนที่เป็นมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาดคริปโตเคอเรนซี นะครับมั่นใจนะครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับสายซุยแฟมิลี่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับก็ช่องของเรานะครับจะทำเกี่ยวกับการส่งเสริมการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลทุกประเภทนะครับรวมถึงการสร้างรายได้แบบ passive income นะครับการสร้างรายได้จากออนไลน์นะครับใช้เงินต่อเงินนะครับ ใช้ระบบทำงานนะครับก็จะเป็นแนวทางที่ช่องเราครับจะทำการส่งเสริมเพื่อให้ทุกคนนะครับชาวบ้านปกติทั่วไปนะบุคคลธรรมดาเนี่ยมีรายได้นะครับมีช่องทางในการสร้างรายได้ยุคใหม่นะครับเพื่อดักกระแสนะครับการเงินโลกที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมานะครับตอบคำถามนะครับที่เป็นคำถามยอดฮิตนะครับเป็นคำถามที่ ถามนะครับมีคำถามที่มาตลอดนะครับไม่แพ้คำถามไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเลยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นคำถามที่แบบว่าถูกถามแบบว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วก็ติด top ถ้าไป ranking เนี่ยน่าจะติด top chart พอๆกันนะครับกับคำถามที่ว่าเฮ้ยตอนนี้ราคาบิตคอยน์มาถึงสองล้านแล้วมันแพงไปไหมนะครับน่าลงทุนหรือเปล่าแล้วมันจะไปต่อได้ไหมนะครับ ก็เป็นคำถามที่ นะครับเป็นคำถามที่ถามมาตั้งแต่นะครับอ่านะให้ดูราคานะครับ อันนี้นะจะพูดถึงเฉพาะราคาบิตคอยน์แล้วก็แนวโน้มนะครับแล้วก็จะมาทำให้ดูนะครับจะมาพิสูจน์ให้ดูด้วยตัวเลขนะครับอันนี้เป็นความคิดมุมมองของอ่าน้าเองในช่องสายซุยแฟมิลี่ของเรานะครับก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับแล้วก็ไม่บางเพื่อนๆบางคนอาจจะเก่งกว่านะครับก็มาแชร์แลกเปลี่ยนความรู้ก็ได้นะครับ อันดับแรกเนี่ยนะให้ดูนะครับช่วงราคานะครับอันนี้คือนะหยิบช่วงราคาของ Bitcoin นะครับแต่ละช่วงราคาในแต่ละเดือนมาให้ดูก่อนนะครับตั้งแต่นะเริ่มทำการส่งเสริมการลงทุนไปเมื่อปีที่แล้วนะครับสังเกตว่านะครับมีคำถามมาตั้งแต่นะครับตุลาปีที่แล้วนะครับ สามแสนนะครับ Bitcoin อยู่ที่ สามแสน บาทต่อหนึ่งเหรียญ Bitcoin นะครับบางคนก็ถามมาตลอดนะว่าเฮ้ยโซสามแสนเลยเหรอมันแพงไปแล้วมันเข้าไม่ได้หรอก ขนาดนี้ใครจะไปกล้าลงทุนนะครับก็ผ่านมาอีกนะครับเดือน พฤศจิกามันก็ขึ้นไป สี่แสนนะครับก็มีคำถามเหมือนเดิมนะครับเดือนธันวาก็ขึ้นไป ห้าแสนก็มีคำถามเหมือนเดิมนะครับ ดูมกรานะครับดีดขึ้นไปถึง แปดแสนเลยก็มีคำถามเดิมนะครับโอ้มันขึ้นไป แปดแสนเลยเหรอแพงเกินไปแล้วเราลงทุนไม่ได้หรอกคนอย่างเราเรานะครับไม่มีทุนที่จะไปลงทุนขนาดนั้นหรอกนะครับ นะครับเดือน เป็นไงครับเดือนกุมภาขึ้นไปถึงหนึ่งล้านเลยนะครับเดือนมีนาขึ้นไปถึงล้านสามนะครับเดือนเมษายนนะครับช่วงที่พีคๆเนี่ยขึ้นไปถึงล้านแปดนะครับ แล้วก็นะครับมีขึ้นไปถึงสองล้านด้วยนะครับอันนี้นะแค่หยิบช่วงราคาณวันที่หนึ่งของแต่ละเดือนมาให้ดูครับส่วนเดือนพฤษภาเนี่ยขึ้นไปถึงล้านแปดเลยนะครับก็เหมือนกันนะครับเดือนนะครับมิถุนาก็ค่อยๆ drop ลงมาแล้วนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับ นะครับแล้วเดือนกรกฎาก็ drop ลงมานะครับอันนี้ทุกวันที่หนึ่งนะครับราคาทุกวันที่หนึ่งที่นาหยิบมาช่วงราคาณเวลานั้นๆเฉยๆนะครับก็ลงมาที่หนึ่งล้านอันนี้ก็ฮือฮาอีกแล้วนะครับว่าโอ้เนี่ย นะครับก็ต่างๆนานานะครับสำหรับมือใหม่ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาในโลกของ Bitcoin ก็เนี่ยเห็นไหมเคยไปถึงสองล้านแล้วเนี่ยล่วงมาถึงล้านหนึ่งเลยนะครับโอ้เจ๊งแน่นอนอย่างนี้ดีแล้วที่ไม่ลงทุนอะไรก็ว่ากันไปนะครับต่างๆนานาจิตตังนะครับแต่เพื่อนๆนะครับถ้าเรามาใช้หลักคณิตศาสตร์นะครับ มาเป็นตัวตัดสินใจนะครับในการช่วยให้เราตัดสินใจว่าเราจะลงทุนหรือไม่ลงทุนดีนะครับนะจึงนะครับเกิดแรงบันดาลใจที่จะมาทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ยจริงๆถ้าเราจัดความคิดเห็นต่างๆนะครับความคิดเห็นส่วนตัวความเชื่ออะไรต่างๆสารสารเพคนนั้นว่าอย่างนั้นคนนี้ว่าอย่างนี้ออกไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแล้วเรามาตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ดี วาย โอ อาร์ นะครับ Do Your Research เนี่ยนะครับ แล้วใช้หลักคณิตศาสตร์นะครับมาจับดูที่ว่าเฮ้ยจริงๆถ้าเราลงทุนมันลงทุนได้ไหมและผลตอบแทนจะเป็นยังไงนะครับก็ อี พี แปด นะก็ทำนะครับ เครื่องมือหนึ่งให้ดูแล้วนะครับสำหรับวัยรุ่นทุนน้อยที่ใช้นะครับหลัก ดี ซี เอ มาจับในการลงทุนนะครับอันนี้เราก็จะมาทำให้ดูเหมือนเดิมนะครับใช้หลัก ดี ซี เอ เหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเราเป็นวัยรุ่นทุนน้อยเนี่ยแล้วเราจะมาจับช่วงเวลานะครับในการลงทุนนะครับด้วยเงินจำนวนน้อยๆเนี่ยนะครับต่อเนื่องเนี่ยมันจะสามารถลงทุนได้ไหมและผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับก็ย้อนไปดูเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดู อี พี นี้ก็ลองย้อนกลับดู อี พี แปด ได้นะครับตอนแรกนะจะทำเป็นสรุปตารางให้มันเข้าใจง่ายกว่านี้แต่ว่ามาคิดไปคิดมาแล้วก็คิดว่าทำเป็น Excel ดีกว่านะครับเพราะ Excel เนี่ยทำอะไรได้หลายอย่างแล้วก็เพื่อนๆที่ใช้ Excel เป็นเนี่ยก็น่าจะลองเอาไปลองทำดูเองได้ด้วยนะครับเพื่อที่ได้ให้รู้ที่มาที่ไปนะครับถ้าเป็นตารางสรุปมาอย่างเดียวมาพูดพูดให้ฟังเนี่ยมันอาจจะไม่เห็นภาพมาลองทำให้ดูเลยดีกว่านะครับอันนี้นะครับนะจับ การลงทุนนับช่วงวันที่ทุกวันที่หนึ่งของแต่ละเดือนตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วจนถึงนะครับเดือนเก้าปีนี้นะครับด้วยเงินจำนวนพันบาทนะครับจำนวนเงินเท่ากันนะครับวันที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ซื้อเข้าไปเลยนะครับด้วยจำนวนเงินเท่านี้ก็จะใช้เงินทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับโดยที่เหรียญทั้งหมดที่เราจะได้ถือครองเนี่ยก็ นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งสี่สองสองเจ็ด เหรียญ อันนี้ก็คือเอาราคานะครับที่เรานะครับนะผูกสูตรไว้แล้วนะครับ ก็เอาราคานะครับเพื่อนๆลองไปทำดูก็ได้นะครับ เอาราคาที่เราซื้อเนี่ยแหละครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับ ก็นะครับมาหารด้วยจำนวนของราคาเหรียญณเวลาช่วงนั้นๆมันก็จะออกมาเป็นจำนวนเหรียญที่เราถือครองนะครับ สรุปเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ <coughs> ก็นะครับง่ายๆ ถ้าเราถือตั้งแต่นะครับตุลาลงทุนแบบสม่ำเสมอเนี่ยด้วยเงินจำนวนพันบาททุกวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็จนถึงเดือน อ่า กันยานะครับหนึ่งรอบ หนึ่งรอบนะครับก็คือสิบสองเดือนเนี่ยนะครับก็หนึ่งรอบปีนะครับง่ายๆก็เราจะมีสินทรัพย์เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะแปดร้อยเก้าสิบสาม บาทโดยประมาณนะครับเมื่อหักลบกลบหนี้กับต้นทุนเอาลบต้นทุน หนึ่งหมื่นสองพัน ออกแล้วเนี่ยเราจะมีสินทรัพย์หรือว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นมา สามพันแปดร้อย เลยนะครับถ้าเทียบเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับก็คืออยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือเราฝากเงินไว้เฉยๆเนี่ยนะครับ สามารถทำให้มีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมา สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็แน่นอนมันก็ดีกว่าการฝากเงินกับ สถาบันการเงินทั่วไปอยู่แล้วนะครับหรือว่าดีกว่า หุ้นด้วยซ้ำนะครับบางตัวนะครับบางตัวก็หุ้นบางตัวก็ดีอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรนะครับที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับถ้าเราอยากจะขายนะถ้ามัน ราคาสูงแล้วเราอยากจะขายณช่วงเวลานั้นเนี่ยเราสามารถขายทำเงินทำกำไรได้นะครับถ้าเทียบสัดส่วนถ้าเราขายณช่วงเวลานั้นของเดือนเก้าเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถทำกำไรได้อยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็ง่ายๆก็คือเอาราคานะณเวลาช่วงนั้นๆนะครับคูณจำนวนเหรียญที่เราต้องการขายนะมันก็จะออกมาเป็นนะครับกำไรที่เราจะได้นะครับเมื่อมาเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็จะ ได้เปอร์เซ็นต์กลับมาว่าเรามีกำไรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเห็นไหมว่าเราสามารถที่จะลงทุนได้ไม่ว่าบิตคอยน์จะขึ้นไป ราคาเท่าไหร่ก็ตามอันนี้เป็นหลักการง่ายๆนะครับส่วนตารางที่สองนะครับก็เหมือนกันนะครับอันนี้สรุปให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันนะครับก็คือเราจะจะนะครับ ก็คือเราจะใช้เงินลงทุนเนี่ยนะครับไม่เท่ากันแต่ว่าใช้ช่วงเวลาลงทุนวันที่หนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยจับ นะครับการลงทุนเนี่ยสิบสองเดือนเนี่ยที่เราลงทุนไปนะครับเป็นเงิน เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ แล้วนะครับแล้วเนี่ย เมื่อถัวเฉลี่ยนะครับมันเป็นหลักการถัวเฉลี่ยต้นทุนนะครับนะช่วงที่เราซื้อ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 เข้าไปในแต่ละเดือนเนี่ยครับถัวเฉลี่ยต้นทุนแล้วเนี่ยครับสินทรัพย์ของเราเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นถึง หมื่น กว่าบาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับเมื่อหักลบกลบหนี้กับต้นทุนที่เราจ่ายไป เจ็ดพันแปดร้อย แล้วเนี่ยนะครับเทียบสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เราจะมีกำไรอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแล้วถ้าเราอยากขายเนี่ยเราก็สามารถขายออกไปได้นะช่วงเวลานั้นๆนะครับถ้าหักต้นทุนแล้วเราขายออกไปแล้วได้กำไรเนี่ยถือว่าเรามีกำไรอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยสามจุด หกสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ อันนี้สำหรับวัยรุ่นทุนน้อยนะครับครับ เมื่อกี้นะครับใช้ทุนนะครับตารางแรกเนี่ย หนึ่งพัน ทุกเดือน สิบสอง เดือนเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ อันนี้อ่ะบางบางคนอาจจะบอกเออมันเยอะไปนะครับ เรามีบ้างไม่มีบ้างอ่ะก็ลดทุนมานะครับอยู่ที่เดือน สิบสอง เดือนเนี่ยมีเงินลงทุนไปแค่ เจ็ดพันแปดร้อย เองนะครับ ก็เห็นไว้ว่านะครับเราสามารถเพิ่มกำไรนะครับ โดยที่เราลงทุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จับ เวลาการลงทุนไปเนี้ยก็ทำให้เรามีกำไรเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสามจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะครับ ต่อมานะครับตารางที่สามเนี่ยนะก็จะทำให้ดูอีกว่าถ้าเรา ทั้งเลือกนะครับ การลงด้วยจำนวนเงินที่ไม่เท่ากัน ในแต่ละเดือนกับเลือกช่วงเวลาที่ลงทุนนะครับในภาวะตลาดที่มันต่ำสุดก็คือมันราคามันแดงราคามันลงนะครับณแต่ละเดือนเนี่ยนะครับถ้าเราทำหลักการนี้มันจะเป็นยังไงนะครับก็ ถ้าเราทำหลักการนี้นะครับเราจะใช้เงินลงทุนอันนี้นะครับก็คือใช้เงินลงทุนเหมือนกับตารางที่สองก็คือถ้าเราไม่มีทุนเลยวัยรุ่นทุนน้อยจริงๆนะครับปีหนึ่งลงทุนได้แค่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วเราจับ ซื้อช่วงราคาที่มันต่ำสุดในแต่ละเดือนนะครับก็ทำให้ถัวเฉลี่ยต้นทุนเนี่ยมันถูกลงต่ำลงนะครับสังเกตว่าต่ำกว่าตารางที่สองนะครับตารางที่สองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แต่ตารางที่สามเนี่ยถ้าเราจับซื้อช่วงที่ราคามันต่ำๆเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งล้านเองนะครับ หนึ่งล้านห้าพันเองเพราะฉะนั้นนะครับ ถามว่านะครับมูลค่านะครับ ทรัพย์สินที่เราจะเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับจากทุนที่เราลงไป เจ็ดพันแปดร้อย นะครับทรัพย์สินเราเพิ่มขึ้นมัน หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับหากลบกบหนี้กลับไปเนี่ยนะครับลบต้นทุนออกไป เจ็ดพันแปดร้อย เนี่ยเราจะมีนะครับเทียบสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ยดอกเบี้ยที่เราจะได้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแล้วถ้าเราอยากขายล่ะนะครับเราอยากขายเนี่ยเราก็สามารถขายได้ก็เหมือนเดิมครับใช้ช่วงนะครับจำนวนเหรียญที่เราถือครองอยู่นะครับณเวลานั้นที่เราซื้อสะสมมาคูณกับราคาสูงสุดนะครับ ตอนที่เราซื้อเราซื้อราคาต่ำสุดแต่ขายเราต้องทำตรงข้ามคือขายในราคาสูงสุดณช่วงเวลานั้นๆนะครับก็นะก็เลือกราคามาช่วงเดือนเก้าเนี่ยนะครับราคาสูงสุดขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งล้านหกนะครับก็ขายไปนะครับก็จะได้เงินกลับมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับโดยประมาณนะครับหากลบกบหนี้นะครับ ออกจากต้นทุน เจ็ดพันแปดร้อย เนี่ยเราจะมีกำไรอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับซึ่งถ้าเทียบสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เราจะกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณนี้ที่น้าทำให้ดูอันนี้เพื่อนๆที่ยังไม่มีอ่า basic ในส่วนของ Excel เนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ถ้าคนที่มี basic ทาง Excel เนี่ยลองไปคำนวณและใช้ตัวเลขนะครับในการพิสูจน์คำพูดของน้าตรงนี้ดูนะอย่าเพิ่งเชื่อว่าเฮ้ยมันจริงหรือไม่จริงนะครับน้าก็เลยต้องลองมาทำให้เราพวกเราดูว่าเฮ้ยมันลงทุนได้จริงๆนะไม่ว่า Bitcoin จะขึ้นไปที่ราคาเท่าไหร่ก็ตาม นะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนว่าเฮ้ยมันลงทุนได้แล้วเราทำกำไรจากตลาดคริปโตได้จริงๆขอให้เราอดทนรวยเป็นแล้วก็รู้วิธีการที่จะลงทุนให้เป็นนะครับแล้วนะลองมาทำดูว่าเฮ้ยแล้วถ้าเทียบกับ สูตรดอกเบี้ยทบต้นล่ะนะครับสูตรดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยนะครับปกติเขาจะใช้คำนวณในหลักในการลงทุนแบบ ดี ซี เอ ด้วยหลักคงที่นะครับคือเราลงจำนวนเงินต้นที่คงที่นะครับกับผลเฉลี่ยดอกเบี้ยที่เราจะได้รับในแต่ละปีเนี่ยเป็นการประมาณการนะครับว่าเราอยากได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับถ้าโดยปกตินะครับดอกเบี้ยถ้าเราฝากธนาคารทั่วไปอาตีให้เยอะๆเลยอัตราร้อยละสามอะไรพวกนี้นะครับร้อยละสองถึงร้อยละสามหรือพันธบัตรรัฐบาลอะไรพวกนี้นะครับอาจจะขึ้นถึงร้อยละสามนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหรือถ้าเป็นลงทุนในหุ้นอะไรต่างๆอาจจะขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรต่างๆก็เป็นได้นะครับแล้วแต่เราเลือกหุ้นนะครับแต่ว่าน้าลองมาใช้สูตรดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยคำนวณว่าถ้าเฮ้ยเราใช้สูตรดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยลงทุนนะครับคำนวณแล้วก็ลงทุนด้วยเงินต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็คือเดือนละพันนะสิบสอง เดือนเนี่ยนะครับ ถ้าเราลงทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับสิบสอง เดือนเดือนละพันก็ หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยแล้วถ้าดอกเบี้ยที่เราได้เนี่ยจาก บิตคอยน์ เนี่ยนะครับเพราะมูลค่ามันเพิ่มขึ้นนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเราจะมีเงินในแต่ละปีเนี่ยเท่าไหร่นะครับปีแรกนะครับก็ใช้สูตรดอกเบี้ยทบต้นเนี่ย คำนวณแล้วนะครับก็ออกมาเป็นว่าปีแรกเนี่ยเราจะมีเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาทจากที่เราลงทุนไป หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับซึ่งมันก็ matching นะครับ matching ใกล้เคียงนะครับกับที่น้าคำนวณในส่วนของตารางแรกนะครับซึ่งมันอาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยอันนี้จากเกิดจากค่าคลาดเคลื่อนในการคำนวณนะครับอันนี้ก็จะไม่ขอพูดในรายละเอียดให้ฟังนะครับแต่ว่าน้าทำให้ดูเฉยๆว่าจริงๆมันสามารถคำนวณไปคำนวณมาได้ถ้าเราเข้าใจหลักของการลงทุนโดยใช้เครื่องมือ ดี ซี เอ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสังเกตว่านะครับในการลงทุนเนี่ยมันจะมีอยู่สามส่วนก็คือเงินต้นนะครับเงินต้นสำคัญว่าคุณมีเงินต้นในการลงทุนเท่าไหร่นะครับมันก็จะแปรผันตามกันไปนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยที่คุณจะคาดหวังที่คุณจะได้นะครับในส่วน บิตคอยน์ ที่น้าทำให้ดูว่ามันสามารถสร้างผลตอบแทนเราได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับ แล้วถ้าเราถือยาวเป็นเวลาสิบปีล่ะจากที่เราลงทุนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน สิบปีนะครับเราจะมีเงินถึง หนึ่งแสน นะครับ เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับซึ่งก็ต้องบอกตรงว่าในส่วนการผลตอบแทนตรงนี้นะครับการลงทุนในหุ้นหรือว่าการลงทุนในสินทรัพย์อื่นอาจจะทำได้เหมือนกันก็ได้นะครับหรืออาจจะน้อยกว่ามากกว่านี้แล้วแต่นะครับเราพิจารณาการลงทุนเอานะครับอันนี้นะทำให้ดูเฉยแล้วถ้าเราเพิ่ม เงินต้นเป็นแสนสองล่ะนะครับก็ปีแรกเราจะมีนะครับเงินเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย แต่ถ้าเราลงทุนแบบนี้สม่ำเสมอไปสิบปีเนี่ยนะครับนะครับก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นมาถึงหนึ่งละล้านนะครับ เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน เลย แล้วถ้าเรามีเงินมากกว่านั้นอีกล่ะเราลงไปปีละล้านสองนะครับปีแรกเราจะมีเงินอยู่ที่ล้านห้านะครับส่วนปีที่สิบนะครับ นะครับเราลงไปเรื่อยๆนะครับ ปีละล้านสองล้านสองเนี่ยนะครับ ปีที่สิบเนี่ยเราจะมีเงินอยู่ที่สิบเก้าล้านนะครับ สิบเก้าจุดสองเจ็ด ล้านนะครับ เป็นไงครับ เนี่ยครับถ้าเรารู้วิธีการนะครับ แล้วก็เข้าใจเครื่องมือในการลงทุนนะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มเงินนะครับมูลค่าจากที่เรามองว่าเฮ้ยมันเป็นมูลค่าเล็กน้อย สามารถที่จะทำให้มันนะครับใช้ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยให้มันมีมูลค่าที่สูงมากขึ้นนะครับโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ น้องๆก็ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆป้าๆน้าๆนะครับ ทุกๆคนนะครับที่สนใจในการลงทุนถ้ามองว่านะครับคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเรานะครับ ก็ขอให้กดซับกดติดตามทั้งหมดกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำช่องสายซุย Family ต่อด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับเพื่อนๆ